ทั้งภายนอกภายในผมว่ามัน คือ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเยอะแล้วอะ สภาพภายนอกแบบนี้นะครับ ภายในแบบนี้นะครับ ยังไงก็เรียกว่าคุ้มครับ เพราะถ้าได้รถมาแล้วมันเป็นรถสภาพเดิมเครื่องเดิมเราก็ดูแลบำรุงรักษากันไปตามมาตรฐานมันนะครับ แต่ถ้าเกิดไปได้รถที่เปลี่ยนเครื่องยนต์มานะครับ ในเมืองไทยก็นิยมใช้กันอยู่ 3-4 บล็อกนะ 1J 2J RB D นะครับ 1UZ นะ 660 เทอร์โบเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 4 บล็อกประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ขนาดของรถนะ ถ้าไซส์ซีดานมาตรฐานทั่วไปก็ 1J เครื่อง 2,500 นะสำหรับเครื่อง 2,500 นะก็ซีดานรุ่นใหญ่หน่อยนะถ้าเป็น RB D ก็จะเป็นเครื่อง 2,000 cc นะครับ ก็ไซส์มาตรฐานทั่วไปที่เขา นิยมใช้กันนะ สภาพงามๆราคาเบาๆ สบายใจสบายกระเป๋าขนาดนี้นะครับ ควักเงินจ่ายไปได้รถสภาพแบบนี้มาขับนะผมว่าไม่มีคำว่าเสียดายเลยนะ แม่สีสันแวววาววิบวับปิ๊งปังเด้งดึงดึงกันเลยทีเดียวนะคันนี้นะ รถยนต์เนี่ยถ้าเราได้พามันออกไปวิ่งทางยาวๆบ้างนะ เหมือนเลี้ยงหมาเลยนะ พามันไปออกไปวิ่งออกกำลังกายวิ่งทางยาวๆสัก เหยียบม้วนเดียวสัก 50-60 โล100 โลนะ กลับมาวิ่งในเมืองนะรู้เลยครับ วิ่งปรื๊ดวิ่งปรื๊ดเลยแหละ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ถ้าตัดสินใจได้แล้วว่าชอบรถคันนี้จริงๆมันห้ามใจไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับ ก็สามารถติดต่อหาผู้ขายได้โดยตรงนะครับ มีรายละเอียดข้อมูลทั้งรถและผู้ขายอยู่ในคลิปวิดีโอหรืออีกทีหนึ่งก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนะครับ